สวัสดีครับก็มาพบกับ Coach Vinny ครับกับรู้เพิ่มวันละแค่นี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวันนี้โค้ชวินเอา 4 นิสัยการเป็นคนเก่งยิ่งขึ้นมาฝากครับเขาบอกว่ามีแต่นิสัยที่ดีเท่านั้นที่จะทำให้คุณดีขึ้นในทุกๆวัน นะฮะ4 นิสัยสำคัญสู่การเป็นคนที่เก่งยิ่งขึ้นนั้นมีอะไรบ้างครับเขาบอกว่า 1. อ่านเป็นประจำ 2. ลงมือทำเป็นนิจและ 3. คิดทำสิ่งใหม่ 4. ปลูกฝังนิสัยรับฟังอย่างเปิดใจครับ 4 นิสัยนี้ครับจะทำให้คุณดีขึ้นได้อย่างไรครับเขาบอกว่าการอ่านเป็นประจำนะครับการอ่านหนังสือวันละ1หน้า จะทำให้คุณดีขึ้นอย่างแน่นอนครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านหนังสือ1วันละ1หน้านะครับปกติหนังสือพวกแนว motivation อะไรต่างๆนี่ก็จะมีสักประมาณ365 หน้านะฉะนั้นเราก็จะอ่านหนังสือจบนะครับภายใน1ปีถ้าเราอ่านวันละ1หน้าเห็นไหมแน่นอนครับเขาบอกว่าหนังสือเนี่ยนะฮะ บางครั้งคำคำหนึ่ง wording เดียวเนี่ยอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้นะครับเช่น Coach Vinny เนี่ยครับก็เปลี่ยนชีวิตมาจาก wording แค่ wording เดียวนะครับอย่าง Coach Vinny ชอบนะครับเขาบอกว่าไปอ่านเจอนะเขาบอกว่าจงอย่ากลัว ในการที่คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา แต่จงกลัวในการที่คุณไม่เคยปรารถนาอะไรเลยนะครับคำพูดแค่นี้ครับทำให้ชีวิตโค้ชวินเปลี่ยนเลยครับฉะนั้นโค้ชวินจะ ปรารถนาก่อนในการที่จะประสบความสำเร็จครับอยากเป็นวิทยากรอยากเป็นนักร้องก็ลงมือทำเลยครับ ต้องมีความปรารถนาก่อนนะครับแต่เราจะทำได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนี่คือประโยชน์ข้อที่1จากการอ่านหนังสือนะครับ2นั่นก็คือการลงมือทำเป็นนิจครับ บอกเลยครับมีความรู้มากมายขนาดไหนแต่ไม่เอาไปลงมือทำก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ครับฉะนั้นวันนี้ลองทำครับโค้ชวินไม่เคยที่จะมาไลฟ์โค้ชวินก็ลองไลฟ์ไม่เคยแต่งเพลงโค้ชวินก็ลองแต่งเพลงและที่สำคัญนะครับทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเขาก็ลงมือทำเป็นนิจเนี่ยนะครับ จึงทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับความรู้ความสามารถมีเก่งแต่ไม่ลงมือทำมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับมันจะกองอยู่ตรงนั้นครับเพราะมันไม่ได้มีก้าวแรกอะไรเลยนะครับแล้วก็3ครับลองคิดทำในสิ่งใหม่ๆครับเราไม่เคยทำเราก็ลองทำในสิ่งใหม่นะเห็นไหมครับไม่เคยขายของใน TikTok ไม่เคยเปิดคอร์สอบรมนะครับใน TikTok ก็ลองทำดูสิครับเพราะในเรื่องของโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นกระแสแล้วมันก็ได้รับความนิยมเราก็ลองทำดูสิ่งใหม่ๆครับมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับลองทำแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือถ้ามันไม่ใช่เราก็แค่ล้มเลิก ไม่ต้องไปทำมันแล้วก็ไปทำสิ่งใหม่ก็แค่นั้นมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับฉะนั้นสิ่งสำคัญนะการลองทำสิ่งใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จครับเพราะคุณจะรู้ว่าคุณเหมาะกับสิ่งนั้นหรือไม่จนกว่าคุณจะได้ลองมือทำ หรือได้ลองทำต่างหากล่ะนะครับและ4ครับปลูกฝังนิสัยรับฟังอย่างเปิดใจ รับฟังยังไงครับรับฟังอย่างเปิดใจ ก็เหมือนเวลาเราลงมือทำอะไรลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ พอทำไปแล้วมันอาจจะประสบความสำเร็จบ้างก็มีไม่ประสบความสำเร็จมีคนมาคอมเมนต์มีคนมาพูดมาบอกเราก็รับฟังอย่างเปิดใจนะไม่ใช่ไปรับฟังแล้ว เชื่อตามเขาไปซื้อทุกอย่างเราก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรือไม่รับฟังใครเลยมุทะลุทำเป็นคนเดียวมันก็อาจจะทำให้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเพราะไม่ฟังคนอื่นใช่ไหมครับแต่เราเปิดใจรับฟังอย่างเปิดใจเนี่ยนะครับอย่างยอมรับมันเนี่ยมันจะทำอะไรครับมันจะทำให้เราเห็นความเป็นจริงถ้ามันยังไม่ดีเราก็แค่ปรับเปลี่ยนแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วคนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เรารู้แล้วมองแล้วมันเหมาะกับเราแล้วก็ลงมือทำมุ่งมั่นก็จะประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับโค้ชวินก็เอา4นิสัยสำคัญสู่การเป็นคนเก่งยิ่งขึ้นมาฝากกับทุกๆท่านนะครับถ้าคุณชอบครับให้คุณกดไลค์ครับถ้าคุณคิดว่าใช่ให้กดแชร์แต่ถ้าคุณชอบแน่ๆๆๆๆให้คุณกดแชร์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Coach Vinny ด้วยนะครับจะมีสิ่งดีๆนะครับมาเสิร์ฟคุณทุกเช้าครับกับ Coach Vinny ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ